มังกรเหยียบแล้วมีแต่บารมีนะครับสำหรับคนที่เกิดในปีมะโรงเนาะปีมะโรงเนี่ยถือว่าเป็นนักษัตรที่เป็นธาตุดินนะครับเป็นดินไฟ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องการพลังงานที่เป็นธาตุดินธาตุที่เป็นธาตุไฟ เพราะฉะนั้นถ้าหากทั้งสองธาตุนี้อยู่ในตัวเขามีปริมาณที่เพียงพอทำให้มีความยิ่งใหญ่มีบารมีในตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากเราจะเสริมพลังงานหรือสีที่เป็นมงคลให้กับตัวบ้านนะครับก็แนะนำควรจะเป็นโทนสีที่เป็นสีเหลือง สีส้ม สีแดง หรือแม้กระทั่งสีแนวอิฐก็ได้ครับหรือแนวล้อมเนี่ยสีของมังกรเนี่ยจะมีพลังเวลาเราเดินเหินเนี่ยก็จะมีพลังงานที่ดี และถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ